This is
Take off this one.
Yeah.
Okay. Take off, please, mommy. Say, please, mommy. You don't want anymore? Okay, how? Thank you, mommy. I love you. I love you. Okay, what this one?
What's your
Oiseau? Oiseau is French. What in English say?
initiate?
Say what? Bird. Yeah, bird. And ภาษาไทยเรียกว่าอะไร
I
หืมภาษาไทยเรียกว่ายังไง นกใช่ไหมลูก
No.
ไหน
What's your
Oiseau ภาษาฝรั่งเศส and oiseau and what?
No.
No, no is Thai and the one uh, one more is ไปแล้ว
Pala.
bird
Berpala.
bird ไปแล้ว
Berpak.
แม่บีเปิดโปรสิ้นเดือนให้หน่อย
Berpaki.
โอเค
Kumbun.
ขึ้นข้างบน
By far.
ปลายฟ้า โอ้ ไปแล้ว นกไปปลายฟ้าว่าซั่นโปรสิ้นเดือนอยากได้อะไรอะคะทุกคน
Wait, wait.
Why? What is
No.
นก นกทำอะไรครับ
No คุณ
นกขึ้นขึ้นไปไหนลูก
คุณอันนี้
มันไปทำอะไรนั้นบ้านนกไหมน่ะ
อันนี้
ใช่ไหมครับ
มันบัก
ได้หมวกได้หมวก ว้าว
กู
ขอบคุณครับพี่พี่ขอบคุณครับ
กูกู
ก็ school school cap โอ้หูจักฮอดปลายฟ้า มันหูจักเปิด <gasps> What this one?
หนู
Rouge. Rouge is the French. ภาษาไทยเรียกว่าอะไร
หมี
หมีถูกต้องครับ and ภาษาอังกฤษว่ายังไง
ปักกี
ภาษาอังกฤษ is bear ไม่ใช่ปากีต
ปักกี
bear
เบอร์
bear
เบอร์
Yes. เอาหมูเจ้าดูหมูเจ้าดู
หมู
หมูเจ้า
เจ็บเจ็บ
เจ็บเลยนี่โอ้ยขาก็มีแต่บาดนี่มันจะต้องใส่จังซี่เด้ลูกนี่คันหนูบ่อยากให้มันเจ็บนี่ เอาใส่ไหมเออ นี่ใส่จังซี่
ใช่ไหม
ใส่ไม้แน่ครับ
ใช่ค่ะ
หมูเจ้า หมูเจ้า โอ้อยากนอนบ่ไปนอนบ่
มันนอน
นอนหรือบ่นอน
นอน
ไปนอนกับคุณตาโอเคบ่
นอนนอน
นอนกับมามี่จังไหนแม่สิเฮ็ดงาน พุ่นพี่ๆอยากซื้อของ โอ้ยโอ้ย ขอบคุณครับ